ปืนเพื่อใครว้า,ามึงคะเธอคนนี้เป็นคนมักลามักเมามักเร้อที่ลงมูจักน้องคะน้องนี่เด็ดสุดนี่มูอป้านนี่แหละนี่แต่ที่มักที่สุดรอไอ้อขอจูแอมเปิดไปขงเทพ เป็นคนคุนุงเทพหัวคงเทพพี่กะเจ้าบอบี้หรฮะบอี้ัวุงเทพกบเจ้าวัวบัไดก็บอบีม,มึงต้องไปนุ่งผ้ามึงส้นมองมาตามเดินเตม,มงกะตเนื้อง,งเป็นพี่บ้า ไอ้แวนเขาชอบความเป็นเนือความเป็นสาวเนือสาวเหนือแบบออริจินอลนะต้องคุดความเป็นไม่มีร้านนะเอาออกมาคือใดส้มส้มมึงทำให้เป็นเต่าเสานาเปินแล้วมึงก็ห้ออ้อยดังๆจะอีกบ่ได้ไ่ได้ม่ได้มันต้องหองสีมึงอ้าอินเตอร์หน่อยเป็นฝรัง่งอย่าแต่เขาชอบว่าเป็นเมืองนะบามัน,นก็ต้องเป็นแบบสาวเหนือเนิบๆจ้าจ้าอ้อยเป็นอะไรบ้างครับ อยากมีแฟนแล้วสัอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสัอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดีอยากมีแฟนแล้วสัอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดีที่บ้านส้มปอยมีตินาติดจอยเตือนนะเจ้าติด ที่มึงจ้างไปคุดง,งูสิงมาแกงนะก้าต้องปล่อยกินงูสิงด้วยอ่ะครับ <c oughs>